สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ มันอากาศดีจ้ะ นะคะ ไม่ร้อนฝนไม่ตกอากาศเย็นดีนะคะ สาวดำก็กำลังจะออกไปที่สวนธรรม นะคะ แล้วก็จะไปหาน้องหนามเตยไปถามน้องหนามเตยดูว่าน้องหนามเตยฝันอะไรหรือเปล่าปู่เกี้ยงมาหาหรือยังนะคะ แล้วก็จะบอกแฟนคลับว่า ครีมก็ยังมีอยู่นะคะ ยังเหลืออยู่นะคะที่ แฟนคลับยัง ไม่ได้สั่งจองยังไม่ได้ซื้อเอาไปไว้ก็รีบซื้อเอาไปไว้เลยนะคะ จะได้มีใช้โดยที่ไม่ขาดตอนนะคะให้ใช้ต่อเนื่อง นะคะเพื่อที่หน้าตาจะได้สะสวยจะได้เต่งตึงนะคะ จะได้ไม่ต้องขาดระยะเวลาตั้ง 4-5 เดือนนะคะ สำหรับเรื่อง ที่สาวดำตั้งใจพูดจะพูดไว้คือเรื่อง ที่ การที่จะลงคลิปนะคะ สาวดำก็จะลงไม่เกิน6คลิปตามที่ตกลงไว้นะคะ จนกว่าว่าพ่อปู่จะบอกเปลี่ยนแปลงอะไรสาวดำก็ถึงจะเปลี่ยนแปลงตามที่พ่อปู่บอกนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับเรื่องตัวเลขนะคะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้านะคะแต่สาวดำที่พูดก็พูดตามที่พ่อปู่ศรีสุโธท่านบอกให้พูดแบบนี้แบบนี้ นะคะ วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะแฟนคลับที่รักทุกท่าน อะไรก็แล้วแต่นะคะมันเกิดขึ้นได้ทุกเสี้ยววินาที ตัวเลขก็มีสิทธิ์ที่จะออกทุกตัว และก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ออกทุกตัวเพราะฉะนั้นแล้วขึ้นอยู่กับดวงพาวาสนาส่งของเรานะคะ เพราะฉะนั้น แฟนคลับก็ต้องซื้ออย่างมีสติ ที่แน่ๆก็คือลอตเตอรี่เลยนะคะ เพื่อที่เรานะจะไม่ต้องเสียใจเมื่อเวลาหวยออกเลขออก เมื่อเราถูกเราก็ไปขึ้นเงินได้ทันทีเมื่อเราถูกเรารู้เลยว่าเราได้เงินกี่พันกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้าน ลอตเตอรี่นะคะ ถ้าหากว่าเราไปซื้อ อย่างอื่นเราก็ถูกโกงได้นะคะในเมื่อโกงแล้วก็เอาผิดไม่ได้อีกด้วยนะคะถ้าเราไปซื้อแบบอย่างอื่นนะคะ เราต้องซื้อลอตเตอรี่อย่างเดียวเท่านั้น ไหนที่จะต้องถูกต้องตามกฎหมายไหนจะต้องถูกแล้วได้เงินชัวร์ นะคะมันเป็นอะไรที่ดีๆทั้งนั้นนะคะมันดีมาก นะคะ สาวดำก็บอกแฟนคลับนะคะ ทีนี้ส่วนตัวเลขของพระน้องเป็นสูตรคำนวณนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่3อย่าลืมนะคะ งวดที่3ยังปังอยู่นะสาวดำว่าน่ะตามที่สาวดำคิดนะคะ ว่ายังไงก็ต้องปังแน่นะคะ ที่เป็นสูตรของพระน้องนะคะ มาส่วนมากเลขคำนวณจะเป็นแบบนั้นนะคะ คือถ้าเข้าเข้ายาวค่ะ พอหลุดงวด2งวดไม่เข้างวด3งวด4เราไม่ต้องซื้อแล้วนะคะ ตามที่สาวดำจับแนวทาง ของตัวเลขไม่ว่าจะเป็นตัวเลขของ เลขอะไรก็แล้วแต่ไทยลาว ฝรั่งมังค่าไหนก็แล้วแต่นะคะ มันจะเป็นแบบนั้นค่ะ สูตรของพ่อปู่สูตรของพระน้องก็ นะคะ ก็เข้าไป2งวดนี่งวดที่3ก็เอาลงให้ไปแล้ว แล้วก็ สูตรของอาจารย์มีชัยท่านก็ได้เมตตาให้มาเป็นงวดที่3เช่นเดียวกัน อย่าลืมนะคะหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เท่านั้นนะคะ เพื่อที่เรานั้นจะไม่ต้องเสียใจเมื่อเวลาเลขออก นะคะ ตัวสาวดำก็จะไปหาลอตเตอรี่ไว้นะคะ เหมือนกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ FC ของสาวดำนะคะ บางท่านส่งปัจจัยมาให้ซื้ออาหารให้น้อง ตุ๊กกี้กับน้อง นำโชคนะคะ เดี๋ยวสาวดำก็จะถ่ายน้องตุ๊กกี้กับน้องนำโชค กับน้องข้าวสารกับน้อง น้องข้าวสารกับน้อง อ้าวลืมน้องลืมน้องหมาตัวเองทีเนี้ยอยู่ที่สวนธรรม ลืมแล้วทีนี้เดี๋ยวนึกก่อนนะคะ โอ้ไม่ เจ้าอะไรเนาะ ดูลืมน้องหมาตัวเองที่อยู่สวนธรรมนะคะ ที่อยู่กับน้องหนามเตยก็จะมี เจ้าข้าวสาร แล้วก็ เจ้าอะไรเนาะสาวดำคิดไม่ออกพอได้น้องตุ๊กกี้มาแล้วก็น้องนำโชคมาสิงขอนค่ะโอ้ยน้องสิงขอน เมื่อคืนนี้ เขาก็ทักทายกันดีแล้วนะคะไม่กัดกันไม่ทะเลาะกันเลยค่ะ นะคะให้อยู่ด้วยกัน ค่ะ เมื่อวานนี้สาวน้ำก็เปียกฝนอีกแล้วท่านผู้ชม ตอนที่มาถึงสวนธรรมแล้วฝนตกค่ะ ฝนปล่อยๆค่ะ ฝนตกฝนปล่อยๆแล้วก็ได้ขนของลงจากรถ ให้พ่อปู่นะคะ สาวดำบอกแฟนคลับไปแล้วอย่าลืมนะคะ อย่าลืมรอนะคะเรื่องตัวเลขของปู่เกี้ยง น้องหนามเตยเขา ก็มีเซนส์นะคะน้องหนามเตยก็มีเซนส์กับปู่เกี้ยงนะคะ เมื่อสมัยปู่เกี้ยงอยู่ก็มีเซนส์กับปู่องค์อาจญาดอกไม้นะคะ ค่ะ ทุกคนนะคะก็อยากมีโชคมีลาภขอให้ทุกๆคนได้ผ่านพ้นวิกฤต ของประเทศไทยเราไปให้ได้นะคะ สาวดำจะทำนายไว้ว่าไม่เกิน5 เดือน 6 เดือน โควิดก็จะไปจากประเทศไทยนะคะ ลองดูว่าสาวดำพูดนี่ว่าจะเป็นจริงไหม ไม่เกิน6 เดือนนะคะ โควิดก็จะ หายจากประเทศไทยไปเลยนะคะ มันครบ3ระลอกแล้ว มันก็จะไปเลยค่ะคือมันไม่กลับมาอีกแล้ว นะคะ ถ้ามีครั้งหนึ่งต้องมีครั้งสองและครั้งสามไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะคะ ก็อยากจะพูดคุยกับแฟนคลับนะคะสาวดำก็คิดถึง นะคะเพราะว่าก็บอกท่านแล้วว่า ตัวเลขจะลงให้แค่ไม่เกิน6 คลิปเท่านั้น คือถูกก็คือถูกค่ะไม่ถูกก็คือไม่ถูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครที่ไหนให้มาสาวดำก็ไม่รู้หรอกค่ะว่ามันจะออกอะไรเราไม่มีใครรู้ เพราะฉะนั้น ต้องทำใจไว้นะคะอย่าไปทุ่มเท ถ้าทุ่มเทแล้วมันจะเสียใจนะคะ ไม่ว่าของใครก็เหมือนกันละค่ะของช่องอื่นๆเนี่ย50-60 คลิป บางช่องเป็น100 คลิปเลยทีเดียวกว่าหวยจะออก ของสาวดำจะบอกไว้เลยนะคะจนกว่าว่าพ่อปู่จะอนุญาตให้ไปไหนบ้าง ท่านบอกกับสาวดำอย่างนั้นนะคะ สำหรับพระน้องท่านไม่ได้ลงธรรมนะคะไม่ได้สูบบุหรี่ไม่ได้ลงธรรมเหมือนแต่ก่อนนะคะท่านสัมผัสเอาค่ะ นะคะท่านใช้วิธีสัมผัส กับพ่อปู่เอานะคะ ขอบคุณมากที่ FC ของสาวดำเป็นห่วงพระน้อง กลัวว่าท่านจะสูบบุหรี่ เมื่อติดต่อกับพ่อปู่ศรีสุโธได้แล้ว ท่านไหนนั่นท่านสื่อเอาท่านนั่งสื่อเอาจ้ะ ท่านใช้คงจะเป็นอะไรสาวดำก็ไม่ทราบนะคงจะใช้จิตสื่อสารกันอะไรประมาณนี้แหละแต่ไม่ได้ลงธรรมนะคะไม่ได้ลงธรรมค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เป็นห่วงพระน้องได้ตามข่าวพ่อปู่389นะคะ แต่ว่าพรรษา มาจำพรรษาที่สวนธรรมกับพ่อปู่โอเล่แน่นอนค่ะ แล้วก็จะมีหมู่คณะท่านมาอีกรูปหนึ่งเป็น3 รูปที่จะมา เข้า ที่จะเข้ามาอยู่ที่สวนธรรมนะคะที่จะมาจำพรรษาอยู่ที่สวนธรรมค่ะไม่เกิน3รูปแน่นอนค่ะ และก็ ไม่น้อยกว่า1รูปแน่นอนนะคะ ขอให้โควิดหมดแล้วก็ขอเชิญ FC ของสาวดำทุกคนมาเที่ยวที่สวนธรรม ของสาวดำนะคะ ขอให้มาเที่ยวมาเยี่ยมแม่สาวดำนะคะ เคยเห็นกันแต่ในช่อง YouTube มาเยี่ยมยามถามข่าวแม่สาวดำนะลูก มาทำกับข้าวกับปลากินกันมานอนมาเล่นอยู่สวนธรรมค่ะ เดี๋ยวแม่สาวดำก็ จะมีเรือสัก2ลำนี่แหละลอยในสระน้ำเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ อะไรมันเข้าที่เข้าทางก่อนเนาะ ค่ะ พ่อปู่โอเล่ท่านอายุมากแล้วท่านนอน โอ้รถ ยอกท่านมาตั้งแต่โน้นค่ะบ้านโดนแดงบ้านโนนแดงออกจาก หนองคายไป62 กิโลค่ะ แล้วก็มานี่โอ้ยสะบักสะบอมทั้งน้องหมาทั้งพ่อปู่ทั้งสาวดำที่ขับรถคนเดียวนะคะ ก็สะบักสะบอมกันมากเลยทีเดียว นะคะ ทีนี้ก็ พ่อปู่คง อีกประมาณ2 วันละค่ะสาวดำถึงจะพาพ่อปู่ให้ท่านพักฟื้นก่อนถึงจะพาพ่อปู่ไปหาท่านเจ้าคณะ อำเภอนะคะไปหาหลวงพ่อเกษมค่ะต้องไปบอกท่าน นะคะไปบอกท่านสาวดำต้องไปบอกท่าน แล้วก็ต้องไปบอก กำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะว่า มี ใครมาอยู่กับสาวดำบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นพระนะคะ สาวดำจะต้อง เคร่งครัดจากการ จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางบอก ญาพ่อปู่อุปหาสราชวงศ์บอกแล้วก็บอกองค์ พ่อปู่ องค์อาจญาดอกไม้และก็จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทาง นะคะผ่านมาแล้วสาวดำก็จำค่ะ ล้มลุกคลุกคลานโอ้ยสารพัดปัญหา แต่ว่าแฟนคลับ FC ของสาวดำจะรู้ทุกอย่างนี่นั่นคือ FC ตัวจริงค่ะ นะคะรู้ชีวิตสาวดำทุกอย่างนั่นคือ FC ตัวจริง ล้มลุกคลุกคลานโอ้ยสาวดำคิดว่าที่เขาสร้างสวนทำกันที่อื่นนั้นเขาสร้างลำบากลำบนอย่างนี้ไหมเนาะ ค่ะ เนาะแม่ได้คุณแม่ได้คุยกับ FC แม่ก็ดีใจแล้วนะลูก ก็อย่าลืมคุณแม่ฝากนะฝากว่า ใครยังไม่ได้ครีมก็ สั่งมาได้เลยลูกกับแม่สาวดำนะคะ 2,000 บาทนะคะ4 ตลับ ใครจะเอาแป้งกับบอกมาด้วยนะลูกในไลน์ต้องบอกด้วยนะลูก ถ้าไม่บอก ก็ไม่นั่นนะลูกเพราะแป้งนี่คุณแม่จะ เอามาคุณแม่ก็จะ สั่ง กับคุณหมอมาพร้อมกันกับครีมแต่ว่าไม่ได้สั่งพร้อมกันมาทุกชุดนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ